เพื่อนๆครับตอนนี้มีข่าวรายงานล่าสุดว่าพบเบาะแส เรื่องของแฮกเกอร์ขโมยข้อมูลส่วนบุคคล 55 ล้านรายชื่อนะครับ แล้วศาลก็มีคำสั่งปิดกั้นเว็บแล้วด้วยนะฮะเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชครับหรือสถานีประชาชนไทย PBS มาเล่าให้ฟังนะครับ นี่ผมพยายามกวาดดูหลายๆแหล่งเลยนะฮะ คือล่าสุดนี่คือว่าทางด้านของแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงของไทยเนี่ยบอกว่าขณะนี้ ทางกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะครับหรือว่า DES และกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำลังพยายามสืบร่องรอยที่แฮกเกอร์ ได้ทิ้งหลักฐานเอาไว้ครับผ่านการใช้งานอินเทอร์เน็ต รวมถึง SMS ที่ ส่งไปยังโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายด้วย เพื่อให้รู้ว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นใคร แล้วก็ตามจับมาดำเนินคดีให้ได้ครับ รวมถึงมีการตรวจสอบจำนวนข้อมูลที่รั่วไหล มีถึง 55 ล้านรายชื่อนั้นจริงหรือไม่ ตอนนี้คือตำรวจไซเบอร์กำลังทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ติดตามผู้ก่อเหตุอย่างต่อเนื่องด้วยเพราะว่า มีเบาะแสที่กำลังสานต่ออยู่ทั้งการทำเว็บไซต์แล้วก็มีการส่ง SMS ก่อกวน พอมีร่องรอยอยู่บ้างรวมถึงการสืบจากหลายๆทางด้วยแต่ว่ายังไม่สามารถให้ข้อมูลได้ครับเพราะว่าแฮกเกอร์อาจจะไหวตัวทันว่าอย่างนั้น สำหรับการปิดกั้นเว็บไซต์ของแฮกเกอร์นั้นนะครับทาง DES เนี่ยได้ยื่นต่อศาลเพื่อขอคำสั่งศาลครับให้ทางผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็มือถือ ปิดกั้นการเข้าถึงแล้วครับซึ่งศาลก็มีคำสั่งออกมา แล้วก็ให้ ผู้ให้บริการเนี่ยเริ่มทยอยปิดเว็บไซต์ตามคำสั่งแล้ว ส่วนการปิดกั้นในต่างประเทศนั้นได้รวบรวมข้อมูลของผู้เสียหายแล้วก็คำสั่งศาลเพื่อยื่นต่อ Cloudflare นะครับที่เป็นผู้ให้บริการระบบเน็ตเวิร์กเครือข่ายข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับให้หยุดบริการเว็บไซต์ของแฮกเกอร์เพื่อช่วยปิดกั้นการเข้าถึงต้นทางในส่วนนอกประเทศนะนอกเหนือจากการปิดกั้นในประเทศแล้วนะครับ แหล่งข่าวจากกระทรวง DES เนี่ยบอกว่าในวันจันทร์ที่ 3 เมษายนนี้ครับทางคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็จะมีการประชุมถึงกรณีที่ว่าข้อมูลรั่วไหลครั้งนี้ เกิดจากเหตุใดนะครับแล้วก็มีความประมาทเลินเล่อด้วยหรือไม่ และได้พัฒนาระบบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ตามที่กฎหมายระบุหรือไม่ โดยการพิจารณาจะดูจากหลายปัจจัยครับตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น โดยมีคณะกรรมการนะครับที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายเป็นฝ่ายพิจารณาตัดสินครับ ซึ่งตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA นะฮะ เมื่อหน่วยงานที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลทำข้อมูลรั่วไหลจะต้องแจ้งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลภายใน 72 ชั่วโมงตามกฎหมายด้วย และหากว่าข้อมูลที่รั่วไหลไปครับมีความเสี่ยงต่อสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ให้หน่วยงานที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล มีหน้าที่ต้องแจ้งเหตุการณ์ละเมิดดังกล่าว ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบพร้อมกับแนวทางการเยียวยาโดยที่ไม่ชักช้าด้วยทีนี้มันสำคัญยังไงฮะหากว่าข้อมูลรั่วไหลเนี่ย มันหมายถึงทั้งเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนชื่อเบอร์โทรที่อยู่ของ คนไทยนี่นะฮะ นั่นมันเป็นเป้าหมายสำคัญที่ขบวนการ call center หรือจะมีการแตกแยกย่อยต่างๆเนี่ยจะไปก่อกวน ไปลวงผู้เสียหายให้เสียเงินเสียทองในรูปแบบต่างๆดังที่ว่าผมได้ทำคลิปออกมาต่างๆมากมายแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวตามกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรครับผมจะคอยรายงานเรื่อยๆแล้วกันครับ